สวัสดีครับผมช่างไนท์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีตรวจเช็คระบบไฟหน้า ว่าใช้งานได้อยู่หรือไม่ โดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ว่าตรวจเช็คยังไงเราไปชมกันเลยครับ ครับนี่เราก็เข้ามาแอปของ ยามาฮ่า นะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้านี้ได้เลย ก็จะมีให้เราตรวจเช็ครีเลย์ไฟหน้า ก็คือตรวจเช็คไฟหน้านั่นเอง ถ้าเราอยากรู้ว่ามันใช้งานได้หรือไม่เราก็แค่กดตรวจสอบหัวฉีด นี่ครับแล้วไฟหน้าก็จะทำงาน ไฟสูงไฟต่ำจะสามารถใช้งานได้ปกติ ถ้าเรากดตรวจสอบแล้วไฟตรงนี้จะขึ้นมากระพริบไฟสีเหลืองกระพริบ5ครั้ง ก็คือการตรวจสอบไฟนั่นเอง อันนี้คือไฟต่ำนะครับที่เราจะตรวจเช็ค ตัวนี้คือไฟสูงนะครับ ไฟสูงไฟต่ำก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับรถลูกค้าท่านใดที่ไฟหน้าติดบ้างไม่ติดบ้างหรือไม่ติดเลยก็นำรถเข้ามาตรวจสอบที่ศูนย์ยามาฮ่าของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ ช่างไนท์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ